สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อ ขออนุญาตอรุณสวัสดิ์พี่น้องสู่ทุกคนพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็พามาฮั้วมาสวนคือเก่าพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็จะทำคลิปพาพี่น้องมาหลกหญ้าในกระเทียมพี่น้องนะครับ หญ้าเพิ่นก็มีอยู่พี่น้องนะครับ ก็เป็นจุ่มเป็นหยังอยู่พี่น้องนะครับ เป็นจุ่มเป็นหยังคือจุ่มเห็ดบ่พี่น้อง <laughs> ครับ มาพี่น้องหลกหญ้าออกกำลังกายพี่น้องนะครับ นะครับ หลกหญ้านำกันพี่น้อง หลกหญ้าในกระเทียมพี่น้องนะฮะ ช่วงนี้ต้องฟ้าวหลกไว้แน่นะพี่น้อง คันบ่หลกนี่เพิ่นสิเป็นกอลำใหญ่เลยหญ้านี่พี่น้องนะ ก็จะจัดการยากอีกพี่น้อง กระทบกับกระเทียมเฮาได้พี่น้องนะ ก็ต้องเบิ่งเด้อนะพี่น้องว่าแม่นหลกหญ้าหรือหลกกระเทียมพี่น้อง <laughs> กระเทียมเอาไว้เด้อพี่น้อง <laughs> กระเทียมให้เอาไว้ หญ้าให้เอาออกพี่น้องเด้อ นะ อาจจะเอาวางๆไว้ก็ได้พี่น้องนะฮะ แต่คันจะดีก็ต้องเอาออกไปเลยก็ได้พี่น้องนะ แต่คันวางไว้ คันเพิ่นบ่ ฮากเพิ่นบ่ลงไปข้างล่างก็ เพิ่นก็จะแห้งเพิ่นไปแล้วพี่น้องนะฮะ เป็นลักษณะใดพี่น้องนี่ จั่งซี้เพิ่นก็แห้งไปพี่น้อง ครับ นะ หลกหญ้า หลกหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ หลกหญ้าพี่น้อง หลกหญ้าในกระเทียม ครับพี่น้อง เอา มาพี่น้องมาหลกหญ้านำกัน ออกกำลังกายตอนเช้า ครับพี่น้อง ก็ค่อยๆหลกไปสิล่ะพี่น้องเด้อ นี่ก็สิมีหญ้าหลายอย่างพี่น้อง อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าหยังพี่น้อง นี่พี่น้อง หญ้าใบเขาเอิ้นว่าหยังพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหญ้าใบ หญ้าหยังพี่น้อง พี่น้องฮู้บ่พี่น้อง นี่จั่งซี้พี่น้อง เขาเอิ้นว่าหญ้าหยังพี่น้อง <laughs> ไปเสกเอิ้นบ่ถืกพี่น้อง ขอโทษหลายๆ นี่ นี่เขาเอิ้นว่าหญ้าหยังพี่น้อง ครับ งามเด้อล่ะพี่น้องนะ มันสิงามกว่ากระเทียมซั่นติพี่น้อง <laughs> ครับ พี่น้องหลกหญ้า นี่ นี่พี่น้อง ก็ค่อยๆหลกไปเลยพี่น้องนะ บ่ฟ้าวปานใดพี่น้อง คันฟ้าวก็สิไปถอนเอากระเทียมไปได้ หรือว่านั่นได้พี่น้อง ค่อยหลกไปตามลำดับเอาแล้วกัน เอาแต่ว่าความสามารถไผมัน ไผเพิ่นเด้อพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ครับ ครับ ก็ค่อยๆเคลื่อนไปพี่น้องนะ ค่อยๆสืบเท้าไปเด้อพี่น้องเด้อ ค่อยๆสืบเท้าไป เบิ่งพี่น้องนี่ มันเป็นหญ้าบ่ คันหญ้าก็หลกออกพี่น้อง คันกระเทียมก็เอาไว้เด้อ บางเทื่อก็พลาดด้วยกันนะพี่น้องนะ ก็จะมีจังหวะพลาดคือกัน แต่ว่าก็พยายามอย่าให้พลาดพี่น้อง ปกติก็ถอนตั้งแต่น้อยๆแหน่ส่ำหนึ่งก็ดีพี่น้องแต่วันนี้ ก็คือว่าพี่น้อง มีเวลาส่ำนี้ก็เอาส่ำนี้พี่น้องเด้อ พี่น้องถอนกระเทียม เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆก็อยากทักทายส่ำนี้พี่น้อง <laughs> อยู่ดีมีแฮงสู่คนพี่น้องสวัสดีครับ